แย่ง แย่ง แย่งกันแล้ว เอ้า สิมัดได้บ่
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
อยากถืกล่ามบ่ ไปเล่นโซ่นี่ฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ นะคะ รับลง รับลง เออ เย้ พี่ปีหาวแล้วหนู เฮ้ย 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 ไปได้ดี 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 ไปเร็ว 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 <laughs> ไปหาพี่แล้ว <laughs> เสียงพี่ร้อง ยังละกาแฟ เสียงฮ้องอันน้องอันนี้แล่นแน่บ่ได้เลย เอ้ย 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 อย่าไปจกมือพี่ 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 วิ่งมาหาพี่จูดเลย พูดไปแก้วดึงหญ้าเด้เพิ่น <laughs> พี่ลองเรียกเอานะคะ พี่บอกมาพี่ อีหล่ามาพี่ มาอยู่นำพี่พี่ เออ ให้แม่อาบน้ำก่อน อีหล่ามาอยู่นำพี่ อี พูดอะ เออ ผายลมปอดปอด เลือดลมดีคัก ไปอาบน้ำ มาหยัง ฮะ สิมาหยังนี่ ไปอาบน้ำพุ้นแม่ เร็วๆ ไปเร็วๆ ฟ้าวเดี๋ยวไปเป็นเคอรี่ เร็วๆ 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 เอาของไปส่งพี่นโม พี่อุ้ม พี่มิ่ง ไปเร็วๆ โย่ พี่ อยู่พี่ เอิ้นเอา เอิ้นไปอาบน้ำนี่สินอน โอ้ย ก็เปียกคนเนาะฮือ พุ่น <laughs> แล่นเขาหลอดตองปัด บ่ต้องไปหากัน บ่ต้องไปหากัน ไปกันสิไปจกปากกัน
ไป ไป มา
พอไอ้ปี
ไป ไป มา มา เอ้ย เอา
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา เข้าไปยัง ถอย
สิเข้าบ้านคืน
ถอย บ่ได้เข้าบ้าน ไปยางแล้ว เดี๋ยวจะค่ำแล้ว
หยาดสายยางอีกแล้ว <laughs> บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้
เดี๋ยวไป
ขาวโอ้ยโอ้ยไปหยาดสายยางเขา <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยแย่งสายยาง
เขาจะบาดไง หอมแน่
หอมหอมเข่า
หอมเที่ยงดี
หอมต่อฟางพอเพิ่นเอามา ลิงหน่อย โอ้ยเปื่อนมือตัวอาบน้ำแล้วสิใส่ชุด เขาเอ้ยเขา นั่นนั่นดึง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  ดึง <laughs> แย่งแย่งแย่งกันแล้ว เอาสิมัดได้บ่
เร็ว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 เดี๋ยวต้องพอดีเอา อย่าตีสามผ้าหมากนะ เดี๋ยว
ลิงน้อยลิงน้อย
ถึกน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยถึงน้ำแล้วก็หาว หาวบ่ฮู้อยู่พุ่นพุ่น <laughs> อีกเสือว่าท่านได้มัด
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ยเนาะ
ลุกขึ้น ลุกไปเขา ลุก
เออ บ่
ลุกขึ้นอุ้ย
บ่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  บอกให้ลูกบ่ยอมลูกบ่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 
เอาไปตกน้ำ
น้ำกี่ตมแม่นั่นน้ำกี่ตม
เอา
กาแฟเตรียมมาเตรียมท่าให้น้องแล้ว มาเตรียมท่าบอกน้องแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อให้พ่อใส่ชุดให้เอ้าโบ
มามา หมูที่สวย ได้ย่างแล้ว
ไปทางพี่เด้อทางบ้านน้ำโมกก่อน เฮ้ยเอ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 ้ยต้นไม้ต้นไม้ ออกมาออกมา ไปไปไปเลยไปก่อนพ่อเลยไป ไปเลย ไปเลย ไปแล้วลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อย เออ จ้าละวันเลยนะ เราจะเอาของฝากนะคะไปให้พี่นโม
เดี๋ยวครับ
มา ต้องเพิ่มพลังก่อนว่าซั่น ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง ของฝาก ของฝาก จากแม่แลนนะคะ ไปฝากน้องนโม บ้านมิ่ง บ้านอุ้ม สุดท้ายก็พี่อรไทย บ้านไกลสุด
ไป ไป
มา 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 มา
ลงทะเบียนก่อน
ไอ้ต้นบักฮุง ต้นบักฮุง
เอาตัวขึ้นมาถือได้ไปเลย
เออ ไปเลย
ไป มาหน่อย มาเร็วๆ มาเร็วๆ โอ้ย ใหญ่กับเป็ด โอ้ย ก็ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
เอ้ย ใหญ่บ่
ใหญ่
มางวดนั้นจักมื้อ
แข็ง
กลับไปจักมื้อ กลับไปจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์บ่ อาทิตย์เดียวบ่ เกือบ 2 อาทิตย์ เอาไปแล้ว ลงข้างทางอีกแล้ว เอื้อ เอื้อ ใบตองหล่นใส่หัวซะเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน ให้แม่ขนุนไปก่อน โอ้ย องครักษ์ออกก่อนแล้วพุ้น ฮู้หม่องไป องครักษ์ไปก่อนเลย
นำทาง
ฮู้ทาง พุ้น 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 ตามไป ตามไป อุ้ย กินน้ำแน่ อุ้ย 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 หลุดได้แล้วนั่น เอาเข้าปาก พ่อใหญ่เสมเอาเข้าปากแล้ว คายออกแล้ว
เป็นกลาง
โอ้ย
เตะดากว่าหั่น
เนาะ
แม่เตะดากว่าหั่น
โอ้ย
เป็นจังใด
มื้อวานมื้อเช้าก็ มื้อวานเด้เนาะ มื้อวานเขาก็เหยียบเอาส้นขาเพิ่น เพิ่นก็ฮ้องโอ๊กบัดหนึ่ง
มันดุกดิกดุกดิกไหลเป็นสละ
บ่โอ๊กจังใด แล่นปาดหน้าปาดหลังเนาะ นั่น เห็นบ่
เตะเอาเลย
ก้าวเขาก้าวแล้ว มันเคยเบรกอยู่ติ เขาก็ใส่เอาตัวฮ้องโอ๊กบัดหนึ่ง ไอ้บ้านพี่นะโม มีคนอยู่บ่น้อ
ไอ้สออยู่
ไอ้สออยู่ติ ไอ้สอแล้วก็บ่แม่นบ้านนะโมเนาะ อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เอาใบตองเข้าปากอีกแล้วนั่น โมเอ้ยโม ว้า โมเอ้ยโม เฮ้ย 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 อ่ะ หมุน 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 อ่ะ หมุน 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 เออ หมุน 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 อ่ะ หมุน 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 อุ๊ย อยากไปหาน้อง อยากไปหาน้อง โอ้ย สายยางเด้อนั่น พ่อใหญ่เต็ม เฮ้ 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 สายแม่เขียวไปบ้านติ
ยังบ่มา
เอ้า แสดงว่าแม่เขียวไปบ้าน
ไปทั้งหมดเลย
ไปหมดติ โอ้ อยู่ตะปู โอ้
เจ้าผู้เดียว
เฮ้ย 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 รถพ่วง รถพ่วงตั้งท่าเลี้ยว
เทเขาไปเฮือนเรื่องเทจบเดียวดิ
เปิดออกแล้วก็ตากออกเอา อากาศมันร้อน
มาผ่านไปแล้วหนึ่งบ้าน
ไป ไปต่อ
รถด่วน รถด่วน รถพ่วงคันนี้ จอดดนบ่ได้ ไป ไปบ้านพี่มิ่งต่อ เราจะไปบ้านพี่มิ่งต่อ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ที่บ้านพี่มิ่ง บ้านพี่อุ้มนะคะ แม่ๆ และต่อด้วยบ้านไกลสุด พี่อรไทย <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ